Resident Evil 4.
โอ้ นี่อยู่กับ Resident Evil 4 ครับ เกมวัยเด็ก โห ต้องมาสานอีกใหม่นะ เมื่อกี้ ไฟล์หาย เริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งครับ สานฝันวัยเด็ก สมัยเด็กขาดแล้วผมเกมนี้ เนื้อเรื่องคงไม่ต้องสาธยายให้มากความเด้อ ว่าคนที่มาดูแบบหรือคนที่ผ่านมาก็น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นไงนะครับ เกมเก่า ไหนอะตรงนั้นไม่เลยวะ ผมจำไม่ค่อยได้เลยครับเพราะปกติเล่นก็เล่นในเพย์2ครับ ส่วนใหญ่ก็ดูพี่เล่นสมัยเด็กๆ ไม่เคยได้เล่นเองอะก็เคยได้เล่นเองบ้างครับแต่ว่าพอเล่นปุ๊บก็ให้จอยพี่เล่น กลัวอุ้ย เรื่องคร่าวๆก็ ดูได้ที่พี่อู๋ซ้ำไม่ก็พี่เดอะมูฟ ในการโทรมาบอกทุกอย่างโอเคไหม
Is everything okay?
There was a hostile local.
บอกเดี๋ยวบอกว่าเรามี ต้องฆ่าคนเพราะว่าเขาจะทำร้ายนะครับ อะไร โอดออกไปเลย วัด ชาวบ้าน ไม่ได้แล้วเมื่อกี้พูดอะไรไปบ้างนะ คือไฟล์มันหายครับก็เลยต้องอัดใหม่ เริ่มตั้งแต่หนึ่ง ก็จะได้ลงเอาไว้ดูตอนโตครับ เกมนี้สร้างปี 2005 ครับผม ผมเกิด 2003 ผม2 ขวบอะเกมนี้ออกอะ นี่ถ้าแบบ2 ขวบจับจอยเป็นแล้วนี่เล่นแล้วนะ นี่ green herb ผมรู้มันสร้างปี 2005 จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเราจะไม่ save นะ เราจะ save ทีเดียวตอนจบ chapter คือ เดี๋ยวเล่นจบ chapter หนึ่งแล้วก็ตัดเป็น part ไปนะครับ อ๋อกระสุนหมด โอเค โอเค ตรงนี้ก็ช่วยน้องหมาก่อน ไปเลยน้องหมา ยิงไม่ได้เลยครับ นี่หมาโดดข้าม โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้มีกับดัก คือถ้าจะเดินไปดูหมาลองกับดักแล้วนะครับ แต่คนที่เล่นเขาก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ แต่อันนี้มาสนองนี้เนี่ย ตอนคือเคยเล่นจบแล้วหรือเปล่าไม่รู้ตอนเด็กๆ เล่นใน PS 2ครับ คือ PS 2นั่นก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆตอนเด็กแทบจะไม่ได้สนใจเลยว่า แต่ตอนโตมาโคตรขาดอยากเล่นมาก PS 2 อยากเล่นทุกอย่างที่เป็น PlayStation ครับก็เลยไล่ซื้อ Resident Evil มา แต่ยังไม่มีงบซื้อภาครีเมคครับ เดี๋ยวรอมันลดราคา มีสปอนเซอร์เปล่า ต้องพี่บิ๊กครับ พี่บิ๊กดูแน่นอนคลิปนี้มั่นใจ เราลั่นไปก่อน เตะครับผม สวย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มีดนะ วาย โอเค เพลงเงียบแปลว่ามอนเอ้ย แปลว่าตายหมดแล้วนะครับ เอ้ย มองอะไรวะ เนี่ย ตรงนี้ เมื่อกี้เล่นมาตรงนี้ แล้วก็ OBS เด้งนะครับ ไม่รู้ว่าอัดกับโปรแกรมอะไรจะดีที่สุดนะ NVIDIA กับ OBS ครับ แนะนำกันมาได้ถ้าใครดูนะ มันมีแบบ Quick Turn เหรอจำไม่ได้แล้ว มันกดยังไง มันไม่สอนเลยเลยครับ โอเค ไป ลุยกันต่อ จะเล่นให้จบเลย คือผมกลัวอยู่ตัวเดียวเลยเกมนี้ คือจะกลัวRegenerator ครับ เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลย ทุกเกมไม่เคยกลัวตัวไหนเลย กลัวแค่ Regenerator ตัวเดียวนะครับ ฮาริแกนโทร มา
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that.
ตอนนี้แย่ มาก
I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
ไม่รู้
I'll take a look at it, thanks.
โอเค ในเรื่องดูได้นะครับ ไปดูสรุปได้ แต่ผมน่าจะแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งมาก แต่เขาพอรู้นิดๆนะครับมันก็จะเดินมาเลย เรารีบ เน้นงานไว ปกติเขาต้องแอบเปล่าวะ โอ้เชี่ยละ อย่า โอ้ยลืมว่า มันดอชแบบภาคอื่นไม่ได้ คือตอนแรกจะเล่น RE4 แบบรีเมคนะครับ แต่ว่า ไม่มีงบซื้อ RE4 Remake ตอนแรกอาจจะซื้อแล้วแต่ว่า
Vayan por detrás.
พอดูอีก วันหนึ่งปุ๊บ
Who are these people?
มันไม่ลดราคาละ
What are they planning?
นี่เรียกโอ้พี่เลื่อยพี่เลื่อยเอาเมื่อกี้เสียงพี่เลื่อยมา เอาเชี่ยแล้วไง ดันก่อนครับตอนนี้ดันตู้ครับดันตู้ ไปครับ โอเคข้างล่างเคลียร์ พี่เลื่อยโอ้ยเดินมั่วหมดแล้วตอนนี้ครับ ได้กระสุนมา จำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะเล่นนานมากๆแล้วนี่เป็นการเล่น อีกครั้งหนึ่งในรอบหลากหลายปีมากๆ เสียงพี่เลื่อยนะไม่ต้องกลัว เตะเตะโอ้โหเตะทะลุหน้าต่าง โหจัดลีออนเฮ้ยข้ามดิ ลีออนตอนนี้คือเก่งมากไม่เหมือนตอนภาค2ครับภาค2ยังหน่อมแนม แต่ก็หน่อมแนมของลีออนคือ ได้หมดอุ้ย อุ้ย ตัด โอ้โหคนดูไฮเบิร์ด ตายเฉย โอ้โหตายได้ไงวะเมื่อกี้ ผมไม่เห็นเลยซ้ำว่ามีเลื่อยอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ โอ้โหต้องไปเก็บช็อตกันใหม่ฮะงานนี้ไม่เป็นไรอะ สวยจัดเลยอะเลื่อยปาดคอเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับคนเราต้องมีผิดพลาดกันได้นะครับ เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ What เลื่อยจะปาดคอเฉย
Vayan por detrás. Who are these people?
ไป ต่อดันตู้ครับผม ตัดเลยเมื่อกี้ตัดเลยไม่เอาลง เราเล่น เลียวเลียวอยู่แล้วเลียวเลียวอยู่แล้วงานเนี้ย ไม่รู้ไว้ว่า ย้อนกลับมาดูอีก10 ปีจะได้รู้ว่า โดนเลื่อย เพราะเพย์สองไม่เคยโดนเลยเนี่ยเพิ่งครั้งแรกเลยครับก็จำได้ แต่ยุคเพย์สองอะไม่เคยโดนเลื่อยเลยเนี่ย โดนเลื่อยครั้งแรกเมื่อกี้มีใครร้องคำด้วย เพิ่งเห็น เตะเลยมา ว้าย แล้วเจอพี่เลื่อยตรงนี้ได้ไงวะ อีเหี้ย โอ้ เจอพี่เลื่อยตรงนี้ได้ไงวะ ปกติพี่เลื่อยขึ้นทางนี้เหรอครับผมไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะพี่เลื่อยขึ้นทางไหนอ่ะ โคตรอันตรายเลยอ่ะ ไปก่อนละเจอกัน โอ้โหพี่เลื่อยขึ้นทางนี้เฉยเลย มาเล่นนานแล้วลืมอ่ะ โอเคตรงนี้ดงเหรอเป็นดงเป็นดงบางชิงกีเลยโอ้ นี่ไงเตะหัวหลุด มาเพิ่มอีกแล้วแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วจะมาเพิ่มอีกเหรอ นี่ไงเอ้ยพี่เลื่อยปะเมื่อกี้พี่เลื่อยปะ พี่เลื่อยพี่เลื่อย นี่โอ้โหเล่นเสียวมากอ่ะ ไม่ใช่เล่นเสียว เล่นเสี่ยงมากแบบให้พี่เลื่อยแบบอยู่ใกล้มากกว่าเราจะแบบ โอ้โหเนี่ย เล่นโคตรเสี่ยงเลยเก็บเรื่อยตายละ มาเลยพวกคุณมาเลย เอาให้จบเลย chapter ละตอน นะครับเล่นวันละนิดชีวิตแจ่มใสครับผม ถ้ามี request มาเยอะๆก็เล่นจนจบอ่ะ ไปยิงไข่ เอ้า โอ้โห เอ้า reload ต่อหน้าอีกสุดยอด ตายละเล่นอย่างนี้ เอาเฮ้ยอะไรอ่ะผมเข้ามารับ damage ทำไม combine เกมนี้เลยแล้วกัน โอ้โหคนดูบอกโอ้ไม่นุกเลย อะไรอ่ะอันนี้ ต้องแรกๆก็งี้แหละ โอ้โหสุดยอดทางพลาวโอ้โห อะไรครับเนี่ย เอด้า ไปกดกระดิ่งได้แล้ว นี่ไงเอด้าไปกดกระดิ่งได้แล้วคุณเอด้า คือมันกดยากอ่ะเพราะว่าแบบ มันจะไม่ค่อยชินกับ เกมนี้แล้วอ่ะ ไปเลือกคลิกไปเลย นี่โหมด normal จริงปะเนี่ยยากจัดเลยครับ ผมจะไปเล่นโหมด professional ผ่านได้ยังไงวะทุกคน เนี่ยไม่เป็นไรคนเราก็ต้องมีการเรียนรู้เนาะ ใช่ครับ โอเค เอด้าเมื่อไหร่จะไปเคาะกระดิ่งไอ้เคาะกระดิ่งเฉย เคาะระฆัง โอเค ไปเรื่อยๆงานนี้ ทำไมผมไม่เลือกทำไมผมไม่ฟันน่ะ โอเคในที่สุด
La campana.
โห
Es hora de rezar.
โคตรยากอะครับ ใครบอกแคช ชัว
Tenemos que irnos.
ผมเล่นภาค2นะ ต้องจัด เดี๋ยวเรา Resident Evil ลดราคาภาค4รีเมคโดนแน่นอน แต่ตอนนี้ก็นั่นแหละครับงบไม่ถึง
Hunnigan, I have some bad news.
อันนี้ กัน
I've confirmed the body of an officer.
ผมมีข่าวร้ายมาบอก
Something's happened to the people here.
เขาเรียกว่า อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟัง
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
ผมต้องอ่าน ก่อน
Got it.
พูดแปลเลยไม่ได้ครับก็คือเนี่ย เจอ officer นะครับก็คือเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่มากับเราเนี่ย โดนเผาตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ฮาริแกนบอกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ใส่แว่นบอกว่าให้ ไปหา tower น่าจะเป็นหอคอย นั่นแหละ น่าจะมีเอสลี่อยู่ในหอคอยแปลได้แค่นี้นะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับมันมีศัพท์ไทยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าภาค RE4 Remake น่าจะมีภาคไทยแต่ไม่ค่อยอยากเล่น ศัพท์ไทยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษครับช่วงนี้ ได้แต่ RE 2เล่นภาคไทยนะ สนุกมากขอบคุณ Noob Translator ครับผมภาค RE 2จะซื้อ RE 3นะครับแต่ก็ต้องรอก่อนรองบก่อน ไปเก็บเมื่อกี้เจอไข่ทองคำด้วยหรือเปล่าวะ อุ้ยไกลไกลไกล โอเค เอาไปเรื่อยๆไหนวะ เฮ้ยประตูบ้านนี้เข้าได้เปล่าวะ เข้าไม่ได้ เอ้า แล้วปิดใส่ทำไมเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวเสียเวลาคนดู เราไปเสพเนื้อเรื่องกันอย่างเต็มที่ดีกว่าเพราะว่ากะเล่นให้จบอยู่ละเพราะว่าตอนเด็กๆเคยเล่นจบแล้วแหละถ้าจะไม่ผิดกับพี่ขนุนนะ กับพี่ชายของผมนะตอนเด็กๆแบบเด็กมากอ่ะคือจำความได้นิดนึงว่าเกมเนี้ยคือเกมตอนเด็กนะวัยเด็ก PS2 ปัจจุบันก็จะมาเล่นให้จบด้วยตัวเองเลยผ่านเมาส์กับคีย์บอร์ดนี่แหละ Let's go ไม่รู้ว่า ไฟล์มันจะหายไหมเนี่ยไม่รู้กดอัดคลิปหรือยังผมไม่กล้าออกไปดูว่าเดี๋ยวมันจอดำอ่ะเนาะ เพราะว่าเป็น long take อยู่แล้วคลิปนี้จะไม่ตัดอะไรเยอะนะครับ ประตูเมื่อกี้ก็จะเข้าไม่ได้ โอเคตรงนี้มีกระสุนขอบคุณครับ เรื่องตรงนี้อ๋อบอกว่ามีเหมือนจะเห็นลีออนเข้ามานะในเรื่องดูได้ที่พี่เหมือนเดิมไม่พี่ช่อง The Move ก็พี่ช่องอูฮัซัมทีวีครับ เอ้ยไม่มีทีวีนี่หว่าขอโทษนะ ไม่รู้พูดได้ไหม อาจ จะพูดไม่ได้ขออภัยด้วยครับ ไป อันนี้คืออะไรวะ จำไม่ได้แล้วครับ เคยเห็นพี่เบย์เล่น RE4 Remake อยากเล่นมากแต่ว่านั่นแหละ15 บูม เมเดเลียนเหรอ7ในฟาร์ม7อันอยู่ในฟาร์มอีก8อันอยู่ Cemetery Fortress of you will destroy 10 or more will be award ก็คือยิงมากกว่า10ก็จะได้รางวัลเหรอ หรือว่า10อัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ save ครับผม เล่นยันจบ chapter อ่ะเอาให้ chapter save ให้อ่ะผมไม่ save เองนะ เล่น normal ครับ นี่คือครั้งแรกโอ้ย เอ้า เดี๋ยว อะไรมีชาวบ้านมาแต่ไม่มีเพลง ไอ้เหี้ย ผมว่ามันบั๊กปะเนี่ยโหล ตกใจหมดเลย อะไรยังมีชาวบ้านมาแต่เพลงไม่มี โหตกใจมากเลยเมื่อกี้ครับ โหแต่ไม่เป็นไรครับ acting ไม่ได้ใจอะไรหรอก <laughs> ลูกซองแทบไม่ได้จับเลยอะ ไข่ไก่ เบริเลียนนะครับ อันนั้นที่ มันมีข้างบนบ้างเมื่อกี้เห็นแบบเฮ้ยอะไรอะ มันต้องยิงจำได้ ไปอันนี้ไม่ได้ลงมอดภาพสวยอะไรเลยนะครับคือเกมมันล็อก60เฟรมให้ผมอยู่ละก็เลยไม่ต้องทำอะไรมาก เล่น60เฟรมก็ได้ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ว่าถ้าเป็นเกมแนว shooter FPS เกมอื่นก็ต้องเฟรมเยอะๆไว้ก่อนนะ ถึงจะมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่าก็ คือความต้องการอะเนาะ ต้องอยู่ใน Resident Evil ต่อครับ ข้างบนนี้มี1อัน3อันละ มีอีกไหมนะ ข้างบนนี้โอ้ยมีบนนี้มีเอ้า รูเยอะจัดรูเยอะจัดอันนี้ไม่ได้รู้มาก่อนเลยครับเนี่ยแต่มันมีความทรงจำแบบเล็กๆน้อยๆมากในวัยเด็ก ผมแทบจำไม่ได้อะว่าแบบเคยเล่นอะ แต่จำได้ว่าเคยเล่นแต่หมายว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นี่แบบ คลีนเลยครับ มาทีละ part เนาะ ลงตามไม่อยากเล่นถ้า อยู่ที่ตาม request คือไม่อยากเล่นก็เล่น เอาไว้ลงไว้ดูตอนแก่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน โอเค ใครปาเลยวะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนปาของแต่ว่าหาคนไม่เจอ นี่ไงชาวบ้าน เอ้าไปหมกอยู่ในฟาร์มอีก ลุกลุก นี่เป็นไงยิงทันด้วย ยิงทันยิงทัน โป้ง headshot ไปครับโป้งเอาล่วง อันนี้ไปต่อได้เลยไหม ผมว่ามันต้องยิงมันให้ตุยวะโอเค ไป ลุยกันต่อเลย โอเค บรู5อันโอ้ตรงนู้นอันที่6 6อันแล้ว เขาบอกว่าในนี้มี7อันใช่ไหมแล้วก็ใน ไหนไม่รู้มี8อัน แล้วอันที่7อยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมมันเห็นอะไรข้างในนี้ เบลอ มันจะมีของอยู่ในนี้ปะ เอาช่างแล้วกันแบบ กด Q ใช่ไหม มันไม่มีอะไรนี่หว่า เสียงเกมว่าหล่อนจัดเลยตรงเนี้ยไปกันดีกว่า ไปเก็บกล่องหน่อยดีกว่า รีบไปรีบ แค่ลุย มีการให้เอาบันไดขึ้นด้วย บันไดขึ้นก็แย่แล้ว เดี๋ยวก็โดดมาตรงนี้อยู่ดีมันก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้คืออะไรวะ จำไม่ได้แล้วนะดูดิ กด E ได้ปะ เขาบอกว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหรอเคยเห็นที่ไหนวะ เหมือนจะไม่เคยเห็นหรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้เก็บไข่ทองคำมาช่างมันเถอะ ชิบหายละ หายละ เอ๊ะ โอ้โห เฮ้ยมันมีฉากแบบนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ย โอ้โหเกือบกดไม่ทันเมื่อกี้มือผมมือไม่ได้จับเมาส์ด้วยซ้ำ มือผมไม่ได้จับเมาส์ด้วยซ้ำอ่ะไหนกลับไปดูดิ ศาสตร์ มันเก่งอ่ะมันเก่ง โอ้โหมันเก่งจริงๆเลย ทำไม มันดันหินมาจากเอ้ยขนาดนั้นมันยังไงวะ หินโคตรใหญ่เลย ไป ค้างคาวเต็มเลย อ๋อนี่ไงสัญลักษณ์แต่ว่าไม่เขาบอกมันเอ้ยลีออนแปลว่าเคยเห็นที่ไหนโอ้ยเสียงหลอน ระเบิดมือ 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 เอาเฮ้ยยังไม่โดนเอาเฮ้ยอ้าว อย่ายิงอย่ายิง โอ้ยผมยังไม่โดนเลยว้าวโอเคโดนหนึ่ง ไอ้นี่อย่าเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิดน้องโตแล้วน้องชาย อุ้ย นี่ไง ปลาไปไหนน้องปลาไปไหนนี่เมื่อกี้ยิงตั้งนาน คนดูบอกขัดใจสัตว์ เฮ้ย ผมเกลียดแมงมุม แต่เกลียดงูมากกว่า ผมไม่ชอบงู แค่จะไม่ผิดเกมนี้ก็น่าจะมีงูเฮ้ย ว้าย อุ้ย ไอ้เหยียบเต็มเลยเมื่อกี้ ไหนๆก็ไหนๆละ มานี่เลยมานี่เลยเฮ้ย มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยบักซัด โอ้โหมันจะยิงทำไมวะเอ้ยมันจะปาระเบิดใส่ขาผมทำไมวะทำไมไม่ปาเลยวะ ไม่บอกคนดูหรอกว่าแบบปาไม่โดนอะ chapter 1นานเหมือนกันนะเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคนได้ยินไหมครับ ต้องตุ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 ง เฮ้ยกล่อง เยี่ยม อะ เยี่ยม โอ้โหนี่ภาพแบบไม่ได้ลง mod อะไรเลยเนี่ยผมว่ามันก็ยังโอเคนะสมัยนี้ก็ยังเล่นได้นะแบบไม่ได้ขัดอะไร ไปดูพี่คนนั้นดิบิกินเพลย์อ่ะโอ้โคตรมัน รีวิว IEC ครับไปดูกันได้นะฮะ ไหน ไปเราไป 1,000 จะเล่นให้จบเลยจบทีละ chapter ไม่ต้อง save หรอก save ทำไม เฮ้ยมองเลยอ่านแน่ ยิงสายได้ป่ะ เอ้า เฮ้ยมี2สาย สวยดิ เปิดอู้ ทำไมสมุนไพรเป็นสีเขียว นึกคิดดีไม่ได้เลย RE4 Remake น่าจะต้องแบบหลอนกว่านี้แน่นอนอ่ะผมไม่เคยเล่นด้วยตัวเองนะครับส่วนใหญ่ก็ดูพี่เบพี่เอกเล่นนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งที่พี่เขา speedrun บ่อยๆแต่จำชื่อเขาไม่ได้ละ ไปกันเลย เดี๋ยวอ๋อดันผิด โอเค เสียงอะไรวะ เฮ้ย หลุยปะ ไม่กล้าแล้วอ่ะ มันคือห่อศพเปล่าวะ เฮ้ย เปิดออกมาโอ้โหหลุยจริงๆด้วย ในที่สุดเจอหลุย
A little rough, don't you think? <clears throat>
แปลว่าอะไรวะ
You're not like them?
ไม่มีซับแต่
No. You?
เขาถามว่าลีออนใช่พวกมันไหมไม่ใช่ หลุย
Okay. I have only one very important question.
ฉันมีแค่คำถามเดียวเท่านั้นให้นาย
You got a smoke? Got gum.
นายสูบบุหรี่ไหม ไม่ หรือว่าอยู่ก็สมองแปลว่านายมีบุหรี่ไหมหรือเปล่าน่าจะนายมีบุหรี่ไหมนะ
Perfect. The big cheese. What?
รุ่นใหญ่อะจะรุ่นใหญ่รุ่นโตหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอ้า อะไรอย่างแรงเยอะเกินโอ้จำไม่ได้แล้วตัวนี้คือตัวไหน พอรู้เอ้าจบ chapter 1แล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ chapter 1เดี๋ยวเล่นต่อจาก chapter 2เลยดีกว่าเอ้ยมันคือ1/2นี่หว่าโอเค เดี๋ยว เซฟก่อน See you chapter 2ครับผม Let's go.